ตอนนี้ในใจเขารู้สึกกับคุณยังไง ขอไพ่เปิดใจเขาที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมแล้วก็หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ พลังงานที่ขึ้นมามีคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุลมเป็นคนที่ ไม่กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรคพร้อมฝ่าฟันเป็นคนใจร้อนผงผางตรงไปตรงมาเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เป็นคนที่ สามารถไปต่อได้ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับใจค่อยๆปรับตัวนะคะแม้จะพบเจอปัญหาอุปสรรคแม้ไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงแม้ไม่เห็นทางออกคุณก็พร้อมจะไปต่อพร้อมจะสู้ต่อนั่นเองเป็นคนที่สู้ไม่ถอยมีกำลังใจที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้คนที่คุณอยากรู้ความในใจของเขาเขาจะเป็นใคร สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุลม คนธาตุดินคนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุนะคะพลังงานของเขาก็เป็นคนที่มีความอดทนความพยายามสูงมากสู้ไม่ถอยเหมือนกันเก็บอาการด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่นะคะสี่ดาบเก็บซ่อนอาการเก็บซ่อนความเจ็บปวดหรือว่าเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆจากคุณไปในตอนนี้หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มีการนิ่งๆเงียบๆมีการเว้นวรรคพักใจจากกันไปไหมนะคะ พลังงานของเขานะคะหกเหรียญหากว่ามีประเด็นกันก็อยากขอโอกาสอยากขอโทษอยากขออภัยนะคะหรือหากไม่มีประเด็นกันอาจจะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันชอบบริจาคก็ได้หรือว่าคุณกับเขาอาจมีฐานะต่างกันนะคะ ควีนถือถ้วยเป็นคนที่รอคอยความรักเชื่อมั่นในความรักคนที่รักใครก็รักจริงเป็นคนที่มีหัวใจอ่อนไหวนะคะอ่อนไหวกับความรักมากๆแล้วก็ เป็นคนที่ชอบอยู่บ้านพลังงานของคนที่ชอบเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่า ตอนนี้ในใจของเขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ มีเกณฑ์จะเป็นคู่ที่มีประเด็นแล้วก็ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ พลังงานของทั้งคู่ของคุณดูมีความเข้มแข็งมากกว่านะคะ คุณพร้อมจะต่อสู้พร้อมจะฝ่าฟันพร้อมจะพูดคุยแก้ไข พลังงานของเขานิ่งๆเงียบๆแต่ก็ไม่ถอดใจนะคะ มีความอ่อนไหวมีความคิดถึงด้วยนะคะ อยากขอโทษอยากขอโอกาสหรือว่าอยากให้โอกาสก็ได้เหมือนกัน เรามาดูความในใจของเขากันบ้าง เขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ สามดาบเขารู้สึกเสียใจนะคะ Temperance รอคอยอยากพูดคุยนะคะ อยากปรับความเข้าใจ อยากพูดคุย สื่อสารติดต่อสื่อสารกันนะคะ ไม่ใช่ฝากข้อความถึงกันไปกันมานะคะ แต่ว่าเป็นการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายนั่นเอง ปรับความเข้าใจก็ได้ หกดาบนะคะ จริงๆก็อยากไปต่อ อยากสู้ต่อนะคะ ลงเรือไปด้วยกัน ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกัน แม้ว่าตอนนี้อาจจะพบเจอมรสุมคลื่นลมในชีวิตนะคะ แต่ก็อยากไปด้วยกันต่อนะคะ อัศวินถือดาบ พลังงานมาเหมือนกันเลยนะคะ อัศวินถือดาบ แก้ไขปัญหา ฝ่าฟันอุปสรรค ช่วยกันแก้ไขปัญหา ช่วยกันปรับความเข้าใจนะคะ สองถ้วย พลังงานสองถ้วยขึ้นมาบ่อยนะคะช่วงนี้ สองถ้วยยังคงมีความรักให้คุณอยู่นั่นเองนะคะ ข้อความที่อยู่ในใจของเขาหรือว่าความรู้สึกของเขาที่รู้สึกกับคุณนะคะ เขารู้สึกเสียใจนะคะ กับความนิ่งเงียบหรือว่ากับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เขาอยากพูดคุยอยากเปิดใจอยากปรับความเข้าใจกับคุณ อัศวินถือดาบอยากเดินทางมาหาอยากติดต่อมาอยากแก้ไขปัญหานะคะ แต่ว่าพลังงานของอัศวินถือดาบขึ้นมาทั้งสองคน อาจจะค่อยๆพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ มาด้วยความใจร้อนทั้งคู่เนาะ เดี๋ยวอาจจะทะเลาะกันแล้วก็เงียบหายจากกันไปเหมือนเดิมนะคะ หากต่างคนต่างยังคงรักต่างยังคงรอซึ่งกันและกัน หันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังจะไปได้ต่อเนาะ ความในใจของเขาที่รู้สึกกับคุณในตอนนี้นะคะ คุณยังคงเป็นคนสำคัญสำหรับเขา หากมีปัญหามีประเด็นมีความห่างหายจากกันไปเงียบหายจากกันไป เขาอยากพูดคุยอยากปรับความเข้าใจอยากขอโอกาส มาดูแลคุณ อยากขอโอกาสจากคุณแล้วก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมานั่นเองนะคะ